สวัสดีวันพฤหัสค่ะ วันนี้เราสองคนพากันมาเที่ยวในห้าง เพราะว่าบรรยากาศวันนี้มันจะมีฝนตก 20% เราไม่อยากออกไปโดนฝนในวันที่อากาศมันหนาว หนาวและเปียก เราก็เลยหาที่เดินที่มันแห้งๆ เราเลยพากันมาที่เมโทรเซ็นเตอร์ เมโทรเซ็นเตอร์ ห้างของคนอยู่ภาคเหนือ นิวคาสเซิลนะเพื่อนๆ Into Metro วันนี้เราตั้งใจจะมาดู
I'm so excited.
อะไรนะ something Mac Mac อะไรนะ Mac Mac
What?
TK Maxx I wanna go to TK Maxx.
I'm so happy. Nice.
Which one? Oh,
They had them in the window.
new. You have display for it? No?
No,
That look, that one you have it already? No?
No, I have.
อุ้ย look นั่น Ferrari
Yes, £200.
นี่คือร้าน River Island ร้านนี้ตกแต่งภายในสวยมาก โอก็เลยเข้ามาดูชุด ชุดเขาก็สวยนะ ในบางนางแบบที่ถูกใจโอนะ โดยเฉพาะเสื้อยีนตัวนี้โอชอบมากเลย แต่โอกัดฟันไม่ซื้อ แล้วกางเกงยีนหางกระดิ่ง ซึ่งเป็นเทรนด์ตอนนี้ด้วยโออยากได้มากเลย แต่โอก็กัดฟันไม่ซื้อ โอเข้าไปดูแล้วก็เพลิดเพลินกับการตกแต่งร้านของเขาอะตกแต่งร้านได้สวยมาก มีที่ให้นั่งแบบว่าเยอะแยะเลย ถ้าเอาสามีมาด้วยสามีมานั่งรอได้แบบสบายๆ มีห้องรองเขาจัดแบบจัด display ได้สวยมากอะเป็นร้านแรกที่โอเห็นแล้วสวยสวยมาก สวยกว่าแบรนด์อื่นๆอีกอะใครว่างๆแวะไปดูนะ River Island วันนี้โอตั้งใจจะมา TK Maxx Home Sense โออยากจะมาดูตะเกียงแลม <laughs> โคมไฟตั้งตรงหัวนอน ช่วงนี้ก็จะเป็นธีม Easter coming นะคะ Easter egg coming เยอะมากทั้งเสื้อผ้ากระเป๋ารองเท้า เยอะจนดูไม่ถูก นี่โอมาตรงแผนก พวกผ้าปูที่นอน พวกหมอนอิง และตรงนี้ก็จะเป็นของในห้องน้ำในครัว ใหญ่มาก TK Maxx เยอะมาก โอเพิ่งซื้อตัวที่เอาเรียงเครื่องสำอางไป ไม่นึกว่าจะมาที่นี่ ที่นี่ถูกกว่าเยอะเลย โอซื้อจาก Amazon Amazon sale แล้วก็ 17 ปอนด์เกือบ 18 ปอนด์อยู่นี่ถูกกว่า นี่ โหลนี้ 399 นี่ก็ไม่แพงนะTK Maxx นี่เขียง <laughs> เขียงเพียบเลย ชีว่าอันนี้ดู Made in Thailand ไอเทมนี้ พริกเกลือ พริกเกลือเพื่อนๆดังเพราะลิซ่าจริงๆ นี่สิ่งที่โอตั้งใจมาดูโออยากได้ แนวแนวนี้ นี่ เป็นแบบอ้วนๆ อันใหญ่ๆ 29.99 โออยากได้ คงไม่เอาทรงสูง คงเอาทรงเตี้ย ฝั่งนี้มีเยอะมาก สวยๆ ทั้งนั้นเลย อันนี้ก็สวย 39 อันนี้เป็นของ Ralph Lauren ถ้าของ Ralph Lauren 59 ปอนด์ สวย ถ้าไม่ใช่แบรนด์ Ralph Lauren ก็จะถูกหน่อยนี่ 29 นี่ Ralph Lauren สวยนะอันเนี้ย อุ้ยอันนี้แหละที่เราอยากได้ เอาไปตั้งตรง hallway เป็นที่นั่ง เท่าไหร่อ่ะ 49 ปอนด์ อยากได้ แจกันสีแดงก็สวย แต่ไม่ใช่เซรามิกนะ เบา ของแต่งบ้านสวยๆทั้งนั้นเลย มุมนี้ ดูแก้วมักพวกนี้ <laughs> น่ารัก สวยนะเนี่ย 9 ปอนด์ 999 โอ้ย อันนี้ถูกใจมาก Spoon Rest 499 เอาไว้แถวแถวแถวที่เราทำอาหารแล้วเราก็เอาวางพวกตะหลิวทัพพีอะไรเงี้ย โอ้ย น่ารัก ปะอยู่เต้ เดี๋ยวให้ดูนะคะ ได้อะไรมาบ้าง ก็ได้ขนมของกินเล่นให้แมว แล้วก็อันนี้โอเป็นคนชอบกินคาราเมล crème brûlée ชอบกิน crème brûlée ก็เลยลองซื้อมาชิมดู แล้วก็อันนี้มันขี้เหร่ดี เอาไว้คาดผมเวลาแต่งหน้า แล้วก็เกลือฮิมาลายันค่ะ อันนี้1กิโลกว่า1กิโล150โอว่าคุ้มดี แล้วก็ ขนุน ที่โอชอบกินขนุน เอาแบบไม่กรอบเป็นแบบขนุนอบแห้ง แล้วก็ item ในบ้านก็คือ พรมแบบว่าซักได้ แล้วก็อีกตรงหนึ่งก็คือตรงนี้ นิ่มดีค่ะ ซักได้ แล้วก็หมอนอิง หมอนอิงเพิ่มสีสันให้กับห้องนั่งเล่น
I'm sorry, I'm in the way of your.
<laughs> แล้วก็หมอนอิง เอามาทำให้มันแบบ พอป ด้วยสีสัน Afternoon snack ข้าวจี่
Fish cakes, right?
<laughs> Rice cake yes นี่ของโอก็กินกับแจ่วบองค่ะ แล้วก็มี ชานมไข่มุก โอ้โห เป็นวันหยุดที่ดีมาก ดินเนอร์นะคะ ผัดผักรวมใส่กับ หมูกรอบ
Oh, darling,
เมนูล้างตู้เย็น
the stuff you just come up with.
ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะ ที่แวะเข้ามาชมช่อง OH Life Vlog นะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปค่ะ บ๊ายบาย
Bye bye.